ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
เพลงอันนี้เดี๋ยวร้องเลย
เอาเอาเพลงที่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 ชอบอะที่เองชอบอะ
มัน มัน เออชอบไหม
ที่ชอบที่เองแกชอบอะ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่ ให้ทำไป จุดหมายคือ
เออ เออ ใจเย็น อย่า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  ไม่ไม่ไม่คุ้มกันไม่คุ้มกันอย่าอย่าไม่เฮ้ย
ไอ้หนูอยาอยาอยา
ใจเย็นไม่ไม่คุ้ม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 ใจใจเย็นไว้นับพุทโธพุทโธพุทโธ
ก็ต้องว่าอะไร มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุด
เฮ้ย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  ห้ามไปดิ
แล้วกูกูพูดจริงๆนะ กูพูดจริงนะ
ว่า
อ่ะ
กูเพิ่งไปเห็นคลิปมาด้วยวันนี้ ที่ไปไปยืนจับเนี่ย
ใช่ไหม แต่แต่แต่หัวแต่ ไม่เอาไม่เอาไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาตั้งติไว้ตั้งติ
เออได้
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตีนกูเนี่ย
ตั้ง
มึงอะ
กูสั่งห้าม
ไป เป็นอะไรมากเปล่า
มันเป็นอะไรมากเลยค่ะ เอ
คืนนี้เออ
อเล่นลิเกดีกว่าเล่นลิเกดีกว่า
เออ เออ
ตั้งนานกูก็ไม่เห็น
เออเพิ่งเห็นเลย
เพิ่งจะเห็นเพิ่งเห็นวันสองวันนี้เอง
ใช่เหรอ
อ่ะทำทำให้ดูดิทำให้ดูสิ
แม่แกกลับบ้านได้เลยลิเกต่อจากนี้ไม่สนุกแล้ว มันไม่มีกระจิกกระใจเล่นกันแล้ว
ไหนทำให้ดูสิทำให้ดูสิว่าเขาทำกันยังไงในคลิปอะ
ฮะ
นี่ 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 นี่โถย
เฮ้ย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  โอ้โหอะไรเนี่ยไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็นพุทโธพุทโธใจเย็นใจเย็นเออกูกูต้องเกาะเขาแดกอีกนะใจเย็นใจไหมใช่ไหม
พี่คะ
หันหน้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบทบทต้องสุภาพอ่อนหวานมัสวินคือคนสุภาพอ่อนหวาน
ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อขอโทษ
ที่มึงเล่นนะขุนโจรกฤษณะเอาไหม
อ๋อเหรอ
พี่คะ
พระองค์ท่านพระองค์ท่านหูแดงพี่ค่ะ
ดำดง
จ้า
หันหน้ามา
ทีนี้ ทีนี้
จ้า
อีดงไม่กล้าพูดอะไร
โดนเนี่ย
หันหน้ามาเดี๋ยวนี้
อืมได้จ้ะ เอ็ม
กูไม่รู้ว่าคลิปนี้มัน
ฮันโน
คลิปนี้มันล่อสายตากูไปได้ไง
กูอยากให้กูรู้นะใครแม่งลงคลิปวะ
เออ
ลบเลยนะใครลงคลิป
พี่หมวยเหรอ อ๋อ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นไร
มึงนี่ก็พูดยั่วเขา ใจเย็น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 
พูดได้ไงไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น ใคร ไปไหนมาเล่นลิเก งั้นหนีไปไหน
เพลงเป็นร้อยเป็นพันไม่ร้อง
เออ ก็ก็เมื่อกี้ก็แกบอกว่าร้องเพลงที่แกชอบมันชอบเพลงนี้มันก็ร้องเพลงนี้ นี่ตรงไหนล่ะ
ว้าว
เออดูหันไปนะจ๊ะ
อืม
หันไปเลยจ้ะ ว่า ว่าเดี๋ยวหันไปเลยนะจ๊ะ
หันมาดิ หันมาเลยดำดง
อยาก อยากจะ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจาก
อันนี้ไม่ห้าม
เอ้ยไม่ได้
อันนี้พี่ตรงเองพี่ตรง
นั่นแหละจะโดนเลย
อ๋อ พี่ตรง
ตัวดีเลย
พี่ตรงไม่ใช่พี่ตีแต่ที่มึงทำมาเกมมึงกำลังจะตีพี่ตรง
เออ
โอ้ยหยอกกันหยอกกันนิดเดียว
ก็ไม่รู้หรอกหยอกไม่หยอกเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันก็ไปเคลียร์กันเองแล้วกันกูไม่รู้
หยอกกันนิดเดียวทุกคนไม่ต้องตกใจ
มึงไม่ต้องบอกเขาว่าหยอกนี่มึงบอกพี่นุนี่ว่าหยอก
แปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครร้องวะ
ออกมาออกมา
มามา
พี่ฝ้ายออกมา
ใครร้องวะ
คนนี้เขาร้องครับพี่
ฝาแฝดพี่นุ่น
อ่ะอาจจะไม่เชื่ออีกอีกทีหนึ่งเอา
มันแปลว่ารัก
จัดการดิ
กูตกใจเลย กูไม่รู้จริงๆเสียงใครเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย แสบจริงๆนี่หันหน้ามาได้แล้วนะ
เฮ้ยจ้า
เป็นอะไรตกใจอะไร
ไม่ได้ตกใจจ้าเหมือน ลุงฟ้ายืนอยู่ตรงนี้นึกว่าเปิดเสียงเราใส่ไมค์ คนนี้ชอบทำอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
หันหน้ามา
ครับ เคจ้า
กูไม่เคยดูเวอร์ชันเวอร์ชันนี้ดำดงเลยกูไม่เคยดูเลย
พอเลยแหละ หนึ่ง
อ่ะอย่าเก่งแต่กับกูอีกแก
ใครด้วย
เก่งกับกูคนเดียว
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ไม่หนีครับไม่หนีครับ
อ้าวเฮ้ยที่มา
อ้าวหนีเองเลยเอา
ดำหนี